เออเออวันนี้เราแวะจุดแวะพักของเรา มันคือ อีกแคมปิ้งหนึ่งนะคะที่อยู่ทางผ่าน ก็แวะมาเที่ยวเล่น โหแดดจ้าไหมคะ ลมแรงมาก ไม่ได้เล่นน้ำหรอก ลมแรงมากเลยค่ะ พาไปมานั่งกับน้องตรงนี้เร็ว มาถ่ายรูปให้ สวยๆเลยอ้าวโห สวยๆ เออไม่ใช่นั่งตรงนี้ค่ะ ต้องให้เห็นเสาตรงนู้นด้วยค่ะลูก เห็นเสาตรงนั้นด้วยค่ะ ไปนั่งไปนั่งตรงน้องเนี่ยมองไม่เห็น ไปนั่งตรงน้องนู่นไป ไปนั่งตรงน้องนู่น ไม่เห็นเนี่ยพอวินนั่งเนี้ยเห็นสวย เห็นธงด้วย เห็น flagga ด้วยเห็นไหม เห็น flagga ด้วยเห็นธงด้วย
Nagu mangapaka nanya
โอ้ många flaggor เห็น flaggor เยอะแยะเลยอ่ะ
jai sawaka.
หมอเพิ่งเห็น อ่า นั่งกับน้องหน่อย อ่านั่งกับน้องหน่อย นั่งกับน้อง อ่านั่งกับน้อง โอเค นั่งกับน้องมาถ่ายรูปให้ ติดจ้า อ่าเดี๋ยวมาถ่ายรูปก่อน วิ่งไปนู่นแล้ว ถ่ายรูปยากเย็นเหลือเกินในตัวเนี้ย อุ้ยภาวินหาย มองไม่เห็นเลย บอเอภาวิน เอด้าภาวินหาย หาไม่เจอกลับบ้านดีกว่า กลับบ้านละ เอ้ยกลับบ้านละ ทำไรอะภาวิน ภาวินหายเหรอ อืม เอด้าร้อนไหมลูก ผมบางหมดแล้วอะ ทำไรอะ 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 ดูความไอ้นี่นะแดดความแดดแรง แดดแรงใบไม้เหี่ยวหมดเมื่อวาน Kom hit ไปแล้วกลับบ้านแล้ว Vi gå hem ปะ Vi åka hem ปะ ไป vi åka hem มามาไปแล้วนะ bye bye vi åka hem ไปเลย bye bye vi åka hem ไป ไปเร็ว ภาวินคม ภาวิน
วิไม่เข้ามาไม่ได้
เออ vi har också เด้อคมคม ภาวินคม ภาวิน Mamma gå hem. Hej då. Hej då. ไปแล้วนะ บ๊ายบาย